บ่วงวังไพร ตอนที่หนึ่ง เสียงเรียกจากป่า สายหมอกขาวนวลละเลียดไหลเลียสันเขาอย่างอ้อยอิง คล้ายลมหายใจของพงไพรที่เพิ่งตื่นจากนิทรา เสียงนกเงือกกระพือปีกหนักๆ สะท้อนก้องอยู่เหนือยอดไม้สูงเสียดฟ้า ประสานกับเสียงชะนีที่กู่ร้องโหยหวนมาจากหุบเขาลึก ทุกสรรพชีวิตต่างบรรเลงเพลงอารัมภบทแห่งรุ่งอรุณ ภายใต้ร่มเงาของพฤกษาหนาทึบ จนแสงตะวันมิอาจสาดส่องลงถึงพื้นดิน ณ ป่าดิบชื้นผืนนี้ ชายแดนรอยต่อระหว่างไทยและพม่า ส่วนหนึ่งของเทือกเขาถนนธงชัยตะวันตก ดินแดนที่ถูกถักทอด้วยตำนานลี้ลับมานานนับศตวรรษ ชาวบ้านขนานนามมันด้วยความยำเกรงว่า วังต้องห้าม บางก็ว่าเป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่กั้นกลางระหว่างโลกมนุษย์กับป่าหิมพานต์อันเป็นที่สถิตของอมนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันคือแดนต้องห้าม ผู้คนในหมู่บ้านชายขอบต่างเล่าถึงเรื่องราวแปลกประหลาด บ้างว่าเห็นสัตว์ที่ไม่มีในตำราวิทยาศาสตร์ บ้างเล่าถึงเสียงดนตรีโบราณที่ลอยออกมาจากหุบเขาในยามค่ำคืน เรื่องเล่าเหล่านี้สืบต่อกันจนกลายเป็นตำนาน วังไพร ป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจก้าวล่วงโดยปราศจากการสังเวย ใครก็ตามที่เข้าไปในวังไพรจะไม่หวนกลับมาอีก เสียงกระซิบของคนเฒ่าคนแก่ยังคงดังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน ตำนานเหล่านี้แม้จะถูกนักวิชาการบางส่วนตีความว่าเป็นเพียงความเชื่อเพื่อห้ามคนล่าสัตว์หรือบุกรุกป่า แต่ความลี้ลับก็ยังเกาะแน่นอยู่ในใจผู้คน หลายทศวรรษที่ผ่านมา คณะสำรวจนับไม่ถ้วนได้สังเวยชีวิตให้กับความลึกลับของมัน บางคณะเหลือทิ้งไว้เพียงซากอุปกรณ์ที่แตกหัก บางคณะพบเพียงเป้สนามเปื้อนเลือดลอยอืดในลำธาร และอีกหลายชีวิตก็เลือนหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตน ห่างไกลจากเสียงเพรียกแห่งพงไพร ในห้องสี่เหลี่ยมสลัว พันตรีกฤตราชพงศ์หรือกฤตกำลังจมดิ่งอยู่กับโลกของเขา ชายวัย สามสิบ ปลาย เจ้าของร่างสูงใหญ่ราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ผิวสีน้ำผึ้งเข้มจัดจากแดดและลมป่า มัดกล้ามเนื้อคมชัด ภายใต้ร่มผ้า บ่งบอกถึงการฝึกฝนอย่างหนัก แต่สิ่งที่สะกดทุกสายตา คือดวงตาคมกริบที่แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว และแววครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา เขาคืออดีตพันตรีแห่งกองทัพบก ผู้แขวนเครื่องแบบทิ้งไว้เบื้องหลัง ด้วยบาดแผลในใจจากสมรภูมิ แล้วหันมาต่อยอดชีวิตด้วยการศึกษาโบราณคดีจนจบปริญญาโท เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว เสียงเพื่อนทหารร้องเรียกชื่อเขา กริดไป ปล่อยพวกเราไว้ ภาพไฟลุกท่วม ความว่างเปล่าในดวงตาคนที่เขาไม่อาจช่วยได้ กริดสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนกดความทรงจำเหล่านั้นลงไปในก้นบึ้งจิตใจ บนโต๊ะไม้ตัวเก่า เอกสารโบราณ แผนที่ที่เส้นหมึกซีดจาง และตำราประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยรอยขีดเส้นใต้ วางระเกะระกะราวกับสมรภูมิระหว่างอดีตกับปัจจุบัน กริดสูดหายใจลึก พยายามกดทับเสียงกรีดร้อง และภาพสุดท้ายของเพื่อนร่วมรบที่ยังคงฉายซ้ำในความทรงจำ แล้วสายตาของเขาก็หยุดลงบนซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าคร่ำ กริดถ้าแกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ก็แปลว่าฉันคงไม่มีวันได้กลับออกไปอีกแล้ว ข้างในวังไพรนั่น มันมีบางอย่างที่หลับไหลอยู่ บางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา แต่เสียงของมันกลับเรียกหาฉัน เหมือนเสียงเพรียกจากอดีตที่ตามล่าไม่เลิกรา หากแกเลือกที่จะเดินต่อ จงระวังทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำลงไป กริดนิ่งงัน ถ้อยคำของรุ่นพี่ที่หายสาบสูญไปเมื่อสามปีก่อน ยังคงก้องกังวาน ประหนึ่งเสียงกระซิบเตือนจากสายลมที่พัดลอดผ่านช่องหน้าต่าง รุ่งอรุณวันใหม่มาเยือน พร้อมภารกิจ กริดเดินทางมาถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวริมชายป่า เสียงคำรามของรถจี๊ปคันหรูหยุดลงเบื้องหน้า พร้อมกับการปรากฏตัวของชายวัยห้าสิบเศษ ในชุดสูทเนื้อดี แต่กลับสวมรองเท้าบูทเดินป่าราคาแพง เขาคือ สมภพ นักการเมืองท้องถิ่นผู้ทรงอิทธิพล และนายทุนใหญ่ของโครงการสำรวจครั้งนี้ สมภพพยักหน้าให้กริดเล็กน้อย ก่อนจะแนะนำด้วยน้ำเสียงเรียบขรึม แต่ทรงอำนาจ นี่ ด็อกเตอร์ลลิตาวัฒนไพศาล ลูกสาวผม หรือลลิตา เธอเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ หลังจบปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศในป่าเขตร้อน ผมจึงให้เธอร่วมทีมไปกับคุณด้วย หญิงสาวเจ้าของชื่อ ก้าวลงจากรถ เธองดงามและสง่าในเวลาเดียวกัน ร่างสูงโปร่งราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เต็มไปด้วยพลังที่ซ่อนเร้น ดวงหน้าคมคาย และแววตาที่ฉายชัดถึงความมุ่งมั่น ในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขน และกางเกงเดินป่ารัดกุม เธอดึงแว่นกันแดดขึ้นคาดไว้บนหมวกแก๊ป เผยให้เห็นดวงตาที่ทอประกายท้าทาย กริดจ้องมองเธอเพียงครู่ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงกดต่ำ คุณจะให้ผมพาเด็กผู้หญิงเข้าไปในป่าที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ลลิตาขบริมฝีปากเล็กน้อย ก่อนจะเชิดหน้าขึ้นสบตากับเขาอย่างไม่เกรงกลัว ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงอย่างที่คุณคิด ฉันมีงานวิจัย ฉันมีอุปกรณ์ ฉันต้องการพิสูจน์บางอย่างในป่านั้น และฉันมาที่นี่ในฐานะนักวิจัย ไม่ใช่ภาระ กริดขมวดคิ้วมุ่น ในป่าไม่ใช่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ทุกย่างก้าวคือความเป็นความตาย ถ้าคุณพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ผมจะต้องเป็นคนแบกคุณออกมา รอยยิ้มบางๆ ปรากฏขึ้นที่มุมปากของสมภพ มันเป็นรอยยิ้มของผู้ที่คำนวณทุกอย่างไว้แล้ว รอยยิ้มของนักล่าที่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดำเนินไปตามแผนที่เขาวางไว้ ลลิตาเพียงยกคางขึ้นเล็กน้อย เป็นการแสดงออกถึงการไม่ยอมจำนน สายตาของเธอยังคงตรึงอยู่ที่กริดท้าทาย แต่ก็แฝงไว้ด้วยความสุภาพ ขบวนเดินทางถูกจัดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว สมภพจัดหาทั้งรถสายพานสำหรับบุกเบิกเส้นทาง และทีมงานเทคนิคเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยพรานนำทางผู้ช่ำชองที่สุดอีกสองคน คือคำผง ชายร่างกำยำ ผู้มีสายตาดุจดัน ราวพญาเสือ และอิน หนุ่มไทยใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญการแกะรอยและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ ก่อนออกเดินทาง กริดใช้เวลาตรวจสอบสัมภาระทีละชิ้นอย่างพิถีพิถัน เป้สนามทหารขนาดใหญ่แต่ละใบถูกจัดอย่างมีระบบ ภายในเต็มไปด้วยอุปกรณ์จำเป็น มีดมาเชเต้สำหรับฟันทาง เชือกไนล่อนสำหรับปีนป่ายและผูกของ เต็นท์สนามขนาดกระทัดรัด ถุงนอนกันน้ำ ชุดกรองน้ำ และขวดโลหะสำหรับตักจากลำธาร รวมถึงชุดปฐมพยาบาลที่บรรจุทั้งยามาลาเรีย ยาแก้อักเสบ และเซรุ่มต้านพิษงู อุปกรณ์เฉพาะทางก็ถูกจัดเตรียมเช่นกัน เข็มทิศทหาร จี พี เอส มือถือสำรอง แผนที่โบราณที่ถูกเก็บในปอกหนังกันชื้น ส่วนลลิตามีกล่องเก็บตัวอย่างพืช ชุดทดสอบดินน้ำ สมุดภาคสนามที่กันน้ำได้ และกล้องจุลทรรศน์พกพา เธอแบกมันขึ้นบ่าอย่างมั่นใจ แม้กริดจะแอบกังวลว่าเธออาจให้ความสำคัญกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากกว่าความอยู่รอด พรานทั้งสองต่างก็เตรียมของตามสัญชาตญาณ คำผง พกฟาง เกลือ และกับดักสัตว์พื้นบ้าน ส่วนอินมีเบ็ดตกปลาและอุปกรณ์ซ่อมปืนเล็กๆติดตัว ทุกชิ้นดูเรียบง่ายแต่ใช้การได้จริงในป่าดิบชื้น กริดก้มลงตรวจสอบอาวุธอีกครั้ง ปืนพก Sig Sauer พี สองสองหก ถูกเก็บอยู่ในซองข้างเอว เขาเสริมด้วยปืนลูกซองสั้น Benelli เอ็ม โฟร์ ที่บรรจุหัวกระสุนสลับกับลูกปราย เพื่อรับมือทั้งสัตว์และศัตรูมนุษย์ มีดสนามคาบาขนาดใหญ่ติดต้นขาไว้ใช้ทุกสถานการณ์ สมภพแม้ไม่ใช่สายรบ แต่เขาก็ไม่ไว้ใจใครนัก เขาสวมซองหนังอย่างดีที่ข้างเอว ภายในคือปืนพกกล็อก สิบเก้า ที่ซื้อมาเพื่อตอบสนองสัญชาตญาณระแวดระวังมากกว่าความชำนาญ คำผงสะพายไรเฟิลวินเชสเตอร์จุดสามศูนย์แปดพร้อมกล้องเล็งบนบ่า ลำกล้องมันสึกกร่อนจากการใช้งานยาวนาน แต่ความแม่นยำยังคงเป็นที่เลื่องลือ มีดพรานด้ามงาช้างเก่าแก่ที่เขาหวงนักหวงหนาเสียบอยู่ที่ข้างเอว อินเลือกใช้ปืนลูกซองยาวแบบหักลำ สองลำกล้อง เรียบง่ายแต่เชื่อถือได้ มีดพับและอุปกรณ์ซ่อมพกติดกระเป๋าข้าง ลลิตาไม่คุ้นชินกับอาวุธนัก แต่ภายใต้การบังคับของกริดเธอจำใจสวมซองปืนเบเรต้า เอ็ม เก้า ที่เอวไว้เพื่อป้องกันตัว แม้สายตาเธอจะยังคงจดจ่อกับกล่องเก็บตัวอย่างพืชมากกว่าปืนกระบอกนั้นก็ตาม เธอซ่อนมีดพกเล็กที่ใช้ตัดกิ่งไม้หรือเก็บชิ้นพืชไว้ในเป้หลัง อาวุธที่ดูอ่อนโยนแต่สะท้อนความดื้อรั้นของเธอ ตาเพ่ง พรานเฒ่า มาด้วยอาวุธที่บอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลา ปืนแก๊ปเก่าแก่ที่ดัดแปลงจนยังคงยิงได้ และดาบพรานขึ้นสนิมที่เคยผ่านการฟันทั้งไม้ใหญ่และสัตว์ร้ายมาแล้วนับไม่ถ้วน กริดมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ถอนหายใจเบาๆ นี่คือกองกำลังที่ไม่ใช่ทหาร แต่เป็นการรวมตัวกันของวิทยาศาสตร์ การเมือง และตำนาน ที่ต้องอาศัยกันและกันเพื่อเอาตัวรอด ทุกปืน ทุกอุปกรณ์ อาจหมายถึงเส้นบางๆ ระหว่างชีวิตกับความตาย เมื่อก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ตำนานยังไม่ยอมหลับไหล เมื่อทั้งหมดนั่งพักที่ศาลาไม้ริมชายป่า สมภพกางแฟ้มเอกสารและพูด ผมสนใจข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติเก่าที่ซ่อนอยู่ในช่องวังไพร หลักฐานบางส่วนบอกว่ามีร่องรอยของวัตถุโบราณ ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับการค้าข้ามแดนสมัยอาณาจักรสุโขทัย กริดฟังเงียบๆก่อนตอบ ข่าวลือกับหลักฐานจริงมันคนละเรื่อง ผมจะไม่พาคนเข้าไปเสี่ยง เพียงเพื่อไล่ตามเงาของตำนาน ลลิตาโต้ทันที แต่วิทยาศาสตร์ต้องการพิสูจน์ค่ะคุณกริดป่าลึกแบบนี้อาจเก็บข้อมูลสำคัญที่ไม่มีในตำราระบบนิเวศ พันไม้หายาก หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ซ่อนอยู่มันนับพันปี กริดเหลือบตามองใบหน้าเธอ สายตาที่เปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ไม่ต่างจากความรู้สึกในใจเขาเมื่อครั้งยังหนุ่มที่เต็มเปี่ยมด้วยอุดมการณ์ คุณไม่กลัวหรือ เขาถามเสียงเรียบ กลัวค่ะ ลลิตายิ้มมุมปากบางเบา แต่ความกลัวก็ไม่ได้หยุดฉันหรอก คำตอบนั้นทำให้กริดแปลกใจเล็กน้อย ในความขัดแย้งกลับมีประกายบางอย่างที่เขาไม่อาจละสายตา ณชายป่าปากทางเข้าหมู่บ้าน ตาเพ็ง พรานเฒ่าผู้เป็นตำนานแห่งขุนเขา เดินทางมาส่งพวกเขาด้วยตัวเอง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา และดวงตาที่ลึกล้ำดุจรากไทรโบราณ จ้องมองทุกคนก่อนจะเอ่ยคำเตือนด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เมื่อก้าวเข้าไปแล้ว จงจำคำของข้าไว้ อย่าได้ลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา อย่าโค่นไม้ใหญ่โดยไม่ขอขมา อย่าเป่าปากในยามวิกาล และที่สำคัญที่สุด อย่าหันหลังให้เสียงเรียกในความมืด ก้าวแรกสู่ดินแดนต้องห้ามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทันทีที่พวกเขาเดินพ้นแนวป่าชายหมู่บ้าน บรรยากาศรอบกายก็พลันเปลี่ยนไป กลิ่นไอดินชื้นและยางไม้ป่าคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงรองเท้าบูทกระทืบย่ำลงบนพื้นโคลน ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กริดเดินนำหน้าด้วยท่วงท่าระแวดระวัง สองข้างทางเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แห่งพงไพร เฟิร์นก้านดำขึ้นปกคลุมริมธารน้ำใสเย็น พืชกลิ่นแมลงแปลกตาห้อยย้อยลงมาจากคาคบไม้ แต่ที่ทำให้พรานคำผงและอินต้องเลิกคิ้ว คือร่องรอยของสัตว์ใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนพื้นดิน รอยยังสด ไม่เกินหนึ่งวัน กริดชี้ไปยังรอยเล็บขนาดใหญ่ที่ขูดลึกลงไปในดิน ถ้าเราเดินตรงไปอาจจะได้เจอกับเจ้าของรอยนี้ คำผงพยักหน้า เงียบเหมือนชั่งน้ำหนัก แต่อินแอบชะโงกไปตามพุ่มไม้ โดยสีหน้าไม่สบายใจเล็กน้อย สัญชาตญาณของคนพื้นที่ทำงานก่อนเหตุผลเสมอ เมื่อขบวนเดินทางลึกเข้าไปกว่า ห้า กิโลเมตร ผืนป่าก็เริ่มห่มคลุมตัวเองด้วยม่านหมอกหนาทึบ แสงสว่างเลือนหายไป ราวกับถูกสูบลงสู่ใต้ดิน เถาวัลย์น้อยใหญ่พันเกี่ยวกันยุ่งเหยิง จนแทบมองไม่เห็นเส้นทางเบื้องหน้า ทันใดนั้นลลิตาก็หยุดชะงักกระทันหัน มือของเธอชี้ไปยังโพรงไม้ขนาดมหึมา คุณกริดนั่นอะไรคะ กริดหันขวับไปตามทิศที่เธอบอก เขาเห็นเพียงเสี้ยวเงาหนึ่ง วูบผ่านหายเข้าไปในโพรงมืด มันไร้รูปทรงที่แน่ชัด แต่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง เสียงร้องของนกและแมลงทั่วทั้งป่าก็เงียบสงัดลงพร้อมกัน เหลือเพียงความเงียบงันที่กดทับ หนักหน่วงจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นระรัว คำผงค่อยๆพึมพำ ไม่ดี ไม่ดีเลย กริดยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุดนิ่ง สัญชาตญาณของเขากำลังกรีดร้องว่า มีสายตาคู่หนึ่ง ที่มองไม่เห็นกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่จากเงามืด และเสียงคำเตือนของตาเพ่งก็ดังก้องขึ้นในหัว อย่าหันหลังให้เสียงเรียก การเดินทางในเช้าวันนั้นไม่ใช่การสำรวจอีกต่อไป แต่มันคือการก้าวล่วงเข้าไปในอาณาเขตของตำนาน และดูเหมือนว่าตำนานกำลังจะทวงถามพวกเขากลับแล้ว ก้าวแรกที่เท้าของพวกเขาล่วงเข้าสู่ผืนป่าลึก ราวกับโลกทั้งใบพลันเปลี่ยนผิวหนัง แสงแดดยามสายที่ยังส่องสว่างอยู่เบื้องนอก ถูกกลืนหายไปเกือบหมด ใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ที่ยืนต้นเสียดฟ้าหนาแน่น รากไม้แผ่กว้าง เกาะกุมผืนดิน ราวกับงูยักษ์ที่นอนขดอยู่ใต้พงพี ใบไม้หนาเป็นพรม รองรับหยาดน้ำค้างที่หยดลงมาเป็นระยะ กลิ่นไอดินชื้น คลุ้ง ผสมกับกลิ่นยางไม้และเห็ดรา เป็นกลิ่นเฉพาะที่ไม่อาจหาได้จากที่ใด นอกจากป่าดิบชื้นแห่งนี้ เสียงกีบเท้าของสัตว์เล็กวิ่งตัดผ่านพงเฟิร์นก้านยาว เขียวเข้มปกคลุมสองข้างทาง มอสเกาะกินทุกพื้นผิว จนแม้แต่ก้อนหินยังดูมีชีวิตนุ่มฟู ดอกกล้วยไม้ป่าบานแซมตามกิ่งไม้สูง ส่งกลิ่นหอมบางเบามาแตะจมูกในสายลมอ้อยอิง ขณะที่เหนือยอดไม้ เสียงนกเงือกตะโกนร้อง คล้ายกลองศึก สลับกับเสียงนกปรอดเล็กๆ ที่เจื้อยแจ้วอยู่ไม่ขาดหู คณะเดินทางทอดเท้าเป็นแถวยาว กริดนำอยู่ข้างหน้า ก้าวย่างมั่นคง สายตาเฉียบคม กวาดมองทุกทิศอย่างระแวดระวัง เขารู้ดีว่า ความเงียบที่ผิดปกติ หรือแม้แต่รอยเล็บบนลำต้น ก็อาจหมายถึงภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามา ลลิตาเดินอยู่ถัดมา ร่างโปร่งสมส่วนในชุดเดินป่าดูสง่า แต่ก้าวแรกๆของเธอยังเก้เก้กังกัง ยามต้องข้ามรากไม้สูง หรือก้าวผ่านแอ่งโคลน จับให้แน่น อย่ามองแต่กล้องส่องทางไกลสิ เสียงทุ้มของกริดดังขึ้น เมื่อหันไปเห็นเธอกำลังเผลอหยิบกล้องขึ้นมาดูแมลงตัวสีสดที่เกาะอยู่บนใบไม้ ก็คุณรู้ไหมคะ แมลงตัวนี้หายากมาก สีของมันสะท้อนแสงเหมือนโลหะเลย อาจเป็นสปีชีส์ใหม่ก็ได้ เธอเถียงเสียงใส แววตาเป็นประกาย กริดถอนหายใจแผ่ว ในป่า สิ่งที่หายากกว่าแมลงคือชีวิตคน เก็บสมาธิไว้กับการเดินก่อนดีกว่า ลลิตาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะเชิดคางขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันเอาตัวรอดได้ เขาหันกลับไปโดยไม่พูดอะไรต่อ แต่ในแววตาที่แอบเหลือบมา มีทั้งความกังวล และความหงุดหงิดประหลาดผสมกัน เส้นทางเริ่มชันขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาต้องปีนป่ายตามแนวเขาหินปูนที่มีตะไคร่ลื่นปกคลุม รากไม้เป็นบันไดธรรมชาติที่ทั้งช่วยและขัดขวางในเวลาเดียวกัน อินซึ่งชำนาญการซ่อมอุปกรณ์ คอยช่วยดึงกระเป๋าของลลิตาไม่ให้ติดพง ส่วนคำผงก้าวฉับๆ ราวกับร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของป่า เมื่อถึงลำธารสายเล็กที่ไหลขวาง กริดหันไปตะโกนสั่ง ระวังหินลื่น ข้ามทีละคน อย่ากระโดด คำผงข้ามไปก่อนอย่างมั่นคง อินตามติดโดยใช้ไม้ค้ำยันชั่วคราว สมภพแม้อายุห้าสิบกว่า แต่ด้วยร่างกายที่ยังฟิตก็ข้ามได้โดยไม่ลำบากนัก ถึงคิวลลิตา เธอจ้องสายน้ำที่เชี่ยวกรากอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะสูดหายใจแล้วก้าวไปบนหินที่มีมอสปกคลุม ช้ากว่านี้ก็ได้ กริดเตือนจากฝั่งตรงข้าม แต่เธอทำหูทวนลม ก้าวพลาดนิดเดียว รองเท้าก็ลื่นจนร่างเอนไปข้างหน้า ในเสี้ยววินาที กริดก็พุ่งมือมาคว้าข้อมือเธอไว้แน่น แรงดึงทำให้เธอเซมาซบกับอกกว้างของเขา หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนได้ยินชัดท่ามกลางเสียงน้ำไหล บอกแล้วว่าอย่าประมาท เขากดเสียงต่ำลลิตาเงยหน้าสบตา ริมฝีปากเผยอเล็กน้อย แต่กลับกลายเป็นการโต้ตอบเสียงแข็ง ฉันไม่ได้ประมาท ฉันแค่ยังไม่ชิน ไม่ชินในที่แบบนี้ก็เท่ากับเสี่ยงชีวิต เธอกัดริมฝีปากไม่พูดอะไรต่อ ปล่อยให้เขาลากเธอขึ้นฝั่งอย่างเงียบงัน แต่ในดวงตาที่แอบเหลือบมองเขา กลับมีประกายบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงความขัดใจ พวกเขาเดินต่อเนื่องจนถึงช่วงกลางวัน แสงแดดลอดผ่านช่องเรือนยอดลงมาเป็นลำ แสงสว่างงดงามดุจม่านแก้ว กริดสั่งหยุดพักริมลำธารที่กว้างขึ้น ทุกคนวางเป้ลงบนหินเรียบที่ชื้นเย็น คำผงจัดการฟืนก่อไฟเล็กๆได้อย่างรวดเร็ว อินเตรียมหม้อสนามตักน้ำจากลำธารมาต้ม ส่วนสมภพนั่งจดบันทึกลงแฟ้มเอกสาร ราวกับกำลังนับเงินมากกว่าจะสนใจธรรมชาติรอบตัว กริดหยิบอาหารสำเร็จรูปจากถุง เอ็ม อาร์ อี ของทหารมาแจก ส่วนลลิตากำลังนั่งขีดเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดภาคสนาม นี่คุณ คุณไม่ได้กินอะไรเลยนะ กริดทักขึ้นเมื่อเห็นเธอเอาแต่ก้มจด ฉันอยากบันทึกข้อมูลก่อนค่ะ กลัวลืม เขาส่ายหัวก่อนยื่นถุงอาหารให้เธอ ข้อมูลไม่ช่วยให้คุณมีแรงเดินต่อหรอก กินซะ ลลิตาช้อนตาขึ้นสบเขาอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความดื้อรั้น และความอบอุ่นบางอย่างที่เธอเองก็ไม่ทันรู้ตัว เสียงฝีเท้าที่บดไปกับใบไม้แห้งใต้พื้นป่ากองสะท้อนประสานกับเสียงแมลงยามบ่าย ป่าลึกเริ่มเผยความหนาทึบออกมามากขึ้นทุกย่างก้าว เถาวัลย์พันรัดลำไม้ใหญ่เหมือนแขนงูยักษ์ที่พยายามยึดครองทุกพื้นที่ ใบไม้สูงเหนือหัวบดบังแสงแดดจนเหลือเพียงลำแสงเป็นริ้วๆส่องลอดลงมา ทางนี้ใช่ไหม ลลิตาถาม พลางหันไปมองเส้นทางที่แทบจะไม่เห็นเค้าโครงอะไรชัดเจน กริดปลายตามมองแผนที่ผืนผ้าใบที่กางออก ใช่ แต่ต้องเบี่ยงไปทางตะวันตกนิดหน่อย ร่องรอยสัตว์มันบอกอยู่ สมภพที่เดินอยู่ด้านหลัง หอบเบาๆ แต่ยังคงทำท่าทางสุขุม ถ้าไม่ใช่พรานพวกนี้ข้าก็คงไม่เชื่อว่ามันจะมีเส้นทาง คำผงที่ก้าวนำอยู่หัวแถวหัวเราะ ฮึในลำคอ ป่านี้มันมีแต่ทางของมัน คนเดินทางต้องคอยสังเกต ไม่ใช่บังคับให้ป่าเดินตามเรา อิน ซึ่งแบกเป้สัมภาระเสริมขึ้นบ้าง ฟังเสียงก็รู้ครับ วันนี้นกมันเงียบผิดปกติไป ถัดจากนี้อาจจะเจออะไรใหญ่ ๆ ผ่านมาไม่นาน กริดชะงัก หยุดฝีเท้า สายตาคมกริบกวาดรอบ ทุกคนพักระวังตัว เขาเอื้อมแตะปืนพก Sig Sauer พี สองสองหก ที่เหน็บข้างเอวโดยอัตโนมัติ ส่วนลลิตายกมือกอดอกมองด้วยสายตาท้าทาย ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วย แค่เสียงนกหายไปเองมั้ง เธอพูดพลางยกคิ้วสูง ในป่าทุกสิ่งมีเหตุผลของมัน กริดตอบเสียงนิ่ง ความผิดปกติเล็กๆ ก็อาจหมายถึงภัยที่เรายังไม่เห็น แต่บางทีคุณก็ระวังเกินไป เธอเถียงกลับทันที ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เข้าใจนะ แต่ลองปล่อยบ้างก็ได้ มันไม่ใช่สมรภูมิหรอก กริดหันหน้ามาสบตาเธอเต็มๆ และนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องฟังผม ถ้าคิดว่าป่านี้เป็นเหมือนสวนหลังบ้าน คุณจะอยู่ไม่รอดสักวัน บรรยากาศเงียบงันชั่วครู่ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรขับขาน สายตาของทั้งสองสอดประสานกันด้วยแรงกดดัน แต่อีกมุมหนึ่งก็คล้ายประกายความดื้อรั้นกับความเป็นห่วงที่ปะทะกันอย่างประหลาด สมภพไอเบาๆ ทำลายความเงียบ เอาละพวกเธอสองคนจะเถียงกันก็รอให้ถึงแคมป์คืนนี้ก่อนเถอะ ขบวนเล็กๆเดินต่อไป เสียงใบไม้ที่เสียดสีกับรองเท้าบูทยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในหัวใจของลลิตากลับยังสะท้อนเสียงท้าทายเมื่อครู่ และในดวงตาของกริดก็ยังคงแฝงความเคร่งขรึมที่ยากจะอ่านออก ราวกับว่า ป่าแห่งนี้ไม่เพียงแต่ทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่ยังทดสอบความเชื่อใจระหว่างพวกเขาด้วย ป่าลึกในยามบ่าย เริ่มโอบล้อมพวกเขาด้วยม่านเงาเย็น ลมโชยหอบกลิ่นดินชื้น และเสียงสรรพสัตว์หลากชนิด ดังก้องประสานกันเป็นจังหวะดึกดำบรรพ์ที่ยากจะแยกแยะ กริดเดินนำด้วยก้าวที่มั่นคงชำเลืองสายตาตามร่องรอยเส้นทางที่คำผงบอก อินคอยตรวจตราอุปกรณ์หลังขบวน ส่วนสมภพยังคงนิ่งขรึมคิดคำนวณอะไรเงียบๆในใจ ด็อกเตอร์ลลิตา เงยหน้ามองยอดไม้สูงเสียดฟ้า แสงแดดลอดผ่านใบหนาแน่น กลายเป็นลำแสงสีทอง ประดับราวกับแท่งเสาหินโบราณ มันสวยจนเหมือนป่ามีชีวิตของมันเอง เธอพึมพำกับตัวเองอย่างตื่นตะลึง อย่ามัวแต่ชมเพลิน กริดเอ่ยเสียงเรียบ ยิ่งเงียบ ยิ่งอันตราย ป่ามันไม่เคยสวยสำหรับคนที่ไม่ทันระวัง หญิงสาวเม้มริมฝีปากไม่ตอบกลับ แต่ก็ปรับสายตาให้กวาดมองรอบๆ อย่างระวังยิ่งขึ้น ความเงียบก่อตัวระหว่างทั้งคู่ ก่อนที่เสียงกรีดร้องแหลมยาวของนกเงือกจะดังลั่นจากเบื้องบน สะท้อนก้องราวกับสัญญาณจากป่า ลลิตาสะดุ้งเล็กน้อย แต่แสร้งทำเป็นไม่สนใจ สมภพยกมือขึ้นห้ามขบวน พักก่อน เขากล่าวเสียงทุ้ม ป่านี้หนานแน่นเกินกว่าที่คิด ขืนฝืนไปโดยไม่หยุดจะเสียแรงเปล่า คำผงวางเป้ลงกับพื้นอย่างหนักหน่วง หยิบขวานพร้าเล็กออกมาเหลาวาว คืนนี้ถ้าเจอริมห้วยก็ดี จะได้ตั้งแคมป์ มีน้ำให้ต้มกิน มีทางสัตว์เดิน อินเสริมพลางยิ้มขำ แล้วก็มีกองทัพยุงยกโขยงมาเยี่ยมเราแน่ๆ ลลิตาหัวเราะหลุดออกมา แต่รีบกลบเสียงเมื่อสบตากริดที่ทำหน้าขรึมไม่เปลี่ยน คำผงเลยแกล้งพูดต่อ ไม่เป็นไรหรอกคุณหมอ ถ้ายุงมันรุมกัด ผมจะให้มันไปเลือกกัดผู้พันแทน ดูเหมือนเลือดเข้มข้นกว่า คำผง กริดหันมาจ้องนิ่ง เสียงต่ำกดข่มจนพรานใหญ่ยกมือยอมแพ้ ล้อเล่นครับผู้พัน เมื่อความตึงเครียดคลายลงเล็กน้อย อินก็เงี่ยหูฟัง แล้วชี้ไปทางแนวไม้ใหญ่ ผมได้ยินเสียงน้ำอยู่ทางนั้น อาจเป็นห้วยเล็กๆ ดี งั้นไปต่ออีกนิด กริดตัดสินใจรวดเร็ว แต่ยังเหลือบตามองลลิตาที่ดูอ่อนแรงกว่าใคร เขาไม่พูดอะไร แต่หยุดรอให้เธอก้าวตามทันเสมอ เมื่อก้าวลึกเข้าไปอีก ระหว่างต้นไม้สูงชัน เงามืดหนาแน่นขึ้นทุกที เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังขึ้น ทั้งที่ยังไม่ค่ำลลิตาหยุดชั่วครู่ หันไปสบตากริด คุณได้ยินไหม เหมือนมีเสียงเรียก กริดชะงัก เขาเองก็จับสัมผัสนั้นได้ เสียงลมลอดร่องไม้คล้ายเสียงครางแผ่วเบา คล้ายคำเชื้อเชิญ หรือคำเตือนจากใครบางคน หรือบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด คำผงกระชับปืนลูกซอง อินยกไฟฉายขึ้น สมภพขมวดคิ้ว แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยสิ่งที่ได้ยินออกมาตรงๆ เพราะในป่าแห่งนี้ บางทีสิ่งที่เรียกหาพวกเขาอาจไม่ใช่คน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ